สบายดีพี่น้อง
สบายดี
มื้อนี้มาพบกับเฮาซองไม่รู้อีแล้วเนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ซองที่เว้าผู้ไทยเนาะ บางเธอก็เฮาจะเว้าผู้ไทยเลยเนาะพี่น้อง มื้อนี้ มาเปิดคลิปตอนสองโมงแลงเนาะ
ฮัลโหลมาตีกูฮะ
จักอยู่นี่
มิมี
เพราะว่าเฮาก็
โอ้โห
มีสบายเนาะพี่น้องเฮาก็ เฮาก็ลูกแต่ไข่เนาะแล้วก็อย่ากินส้มอย่ากินแนวเผ็ดๆนะนะ
อืมไหนมากระทิน
อีแม่ก็เลยสวนกินตำมะฮุ่งเนาะมื้อนี้เนาะ
ตำหุ่งไหนมากระทินนี่พ่อแม่พี่น้อง
ตำมะฮุ่งแล้วก็โหยเม็ดกระถินเซอร์เนาะ นี่
โอ้ยสั่งเลยสิแม่แม่ห้าวันเด็ก
ไป
ตำมะหุ่งกิน
มื้อนี้เยอะแม่ตำมากินนี่เลยเนาะ
ฮัลโหลมาติ๋วฮะนะ มาติ๋วดิบ กูจักว่ามาติ๋ว
มาเตียวดิบกับคือมาเพชรดิบเนาะพี่น้อง เด้นี่มาเตียว โอ้ยโอ้ยเท่าเนาะ
มีไปซื้อเถอะเพิ่น
เสิร์ฟไปเลย
เสิร์ฟเลย
เถอะลาบหมูก้อยหมูมื้ออื่น
มา
อืมกินข้าวก่อนตำหุ่งก่อน
ทำก่อน
เถอะแดง
นั่นอีกไม่ได้ไปเพชรแห้ง
อ่ะ
ไม่เท่ากันยางมาห้าเลยนะพี่เท่าพี่น้อง ไม่เท่าสบายดีแน่ไหมไม่เท่า
ก็
ไม่เท่ากับจับไม่กระเท่าแน่อยู่โลกไปเลยเงินไปเลย
เงินเจอ เงินพวกว่าเฮินน้ำประปาแปดพันนั่นแหละ
บ่เอาไว้รถเอาไว้ซื้อบ่บ่
อ้าว
ไปเลยไปผ่านน้ำประปาไปเลยไป
โอ้ยตั้งแต่เดินก่อนก่อน่ก่อน
แต ก้อนเพิ่นมาเอาแปดพัน
มาสบายดีกล้องแน่
กินแน่มานั่นนะ
มาเพชร
นี่พี่น้อง
ดิบเลยมาเพชรสุกงามแล้ว
มาเผ็ดดิบเดี๋ยวแซ่บนะตำโลด
จักเส้นเท่าเหลือละ
ห่อนเด้
โย
เอาเส้นใหญ่ได้เด้อ
เออเออเออ
ห่อนนะนี่
ไปพี่น้องเดี๋ยวเราจะ
ก็ห่อนเลยอยู่ฮันนี่
ปิ่นกองลัง อ่าปิ่นกองลังให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะว่า มื้อนี้เราจะเมตำฮงให้กินเนาะ
แต่ยำมาเห็นกูดอกลูกส่งมาสั่น
อุปกรณ์ อ้าว
กูลูกส่งมาสั่นก็เยอะเห็นกูแก่เลยกูก็อาย
นุ่งแล้ว คนงามเนาะพี่น้องเนาะ นี่มะฮุงกับเพิ่นยำไว้เรียบร้อยตั้งแต่เฮานอนพู้น ตำตำ ถือนาฬิกาอีเบิ่งเป็นอยู่บ่ จักโมงอ่ะ
เป็นดอเนาะ
เบิ่งดูจักโมง เบิ่ง
เพิ่งไปเลยยังคือต่ำ
ถือโมงก็เบิ่งโมงมีเป็นตาย
ตำหมักแล้วก็ กดเลย
เบิดเลยแต่ว่าไอ้แจวเบิดเลยมาเล่น แล้วมาเดี๋ยวนี้แหละมาเล่น
ใครเห็นกูก็ได้กูเคยเห็นหน้าแต่เห็น น้ำหวาน น้ำหวาน
นะว่าน้ำเซ็กลงแน่เลย
น้องนี่บอกว่านาดีบอกเซ็ตลงเลย
เซ็กลงแม่ไปตีจะได้ เหี่ยวห่าง
ว่า มึงจะตามมัน พอไปก็ได้นาดีไอเตียวว่าบริน้ำเออนาดีได้บอก
ไปอันนั้นบ่ไปตลาดบ่จีนี่นะ
คนมาอันมาท่ากินหนำกันเนาะจะมาลักอาย อีนายตุ้ยอันนี้ นี่ก็ไม่เท่า ไม่เท่าสบายดีไหมไม่เท่า
สบายดีคือไม่เข้า กดไม่เข้าอยู่ดีนะ
ก็ล่างอีบ่มือนะกะ
โอ้ย มันจะแซ่บอันน้ำหนู
ใส่น้ำปลาหน่อยนึงเนาะ เพื่อมันเป็นน้ำ ผูจอก เจอเลยล่ารสแบงโนนะมันจึงแสบ กินแล้วก็เจ็บคอแล้วเสียแบงโนได้ งัดงัดก็ได้
มาตามเลย
ต่ำก็ได้ นี่กัน
กินขี้มือคุณแม่และมื้อนี้ได้
โอ้ยกำลังได้กินขี้มือคุณแม่นี่ ขนาดแม่ย่ำเข้าป้อนตะกี้ยังแกกินขี้ป้า กินขี้ป้าแม่ตะกี้
ปลาแดกตำ
ตะกี้
ปลาแดกอันนี้แซ่บเป็นตำก็แซ่บแกงก็แซ่บพี่น้อง
ฮะ
ตะกี้ยังน้อยเด้ก็ได้บ่ฮู้หยัง
อืม
หนอนกินพันหูบ่พันไปจะเราพัง พันน่ะอ้อหน่าเกี่ยวอันเกี่ยวข้าวนี่แหละ ข้าวหน้านั้น กินแกงหน่อไม้กับ ต้มไก่เสร็จไม่ได้คอยจากบ้านคอยสิพาแม่มาจากตลาดเข้าก็ลืมถืออ้อ เสือพ้นตกแล้วก็แล่นแล้ว
กูเหรอ ฮัลโหลไม่ได้น้ำตาล
ได้
ฮัลโหลฮัลโหล น้ำตาลหมด
เค็มได้น้ำปลาก็ใส่
อืมเค็ม
ว่ายัง
ปลาแดกก็ใส่เกลือก็ใส่
ว่ายังว่ามีสุดสำนองของพันกว่านี้ ฝนตกบ้าคือแห้งแล้วบัดนี้ก็แลดมีพ่นนะก็
แต่เพิ่นนั่นแหละเฮ้ยน้ำตาลน่ะ
ฮะ
แต่เพิ่นนั่นแหละ
พอดีอันนั้นเด้ไอ้แก้ว
อ้า
คืนแตะคือในน่ะคือในคลิปมันเด้ มันแตะแล้วก็ผัดบ้านผัดเมืองแล้วก็แล่นแล้วพี่เดหลอดแล้วก็หลอดพี่เดไม่หลอดแล้วก็ตายทางนี้ก็ ทางนี้ก็ปบน้ำแน่ถ่ายคลิปแน่ เสร็จพอดีได้ยินเสียงอีเมลลมโทรศัพท์จะตื่นสิ สะดุ้งตื่นบันเดียว แสบบ่ ป้าเสลาจะตายเลย
เนี่ยเด็กมันสั่ง น้องไผ่สั่ง <laughs> น้ำบ้านเจ้าคือเมียมาแตงโมมาเฮือนป้าพูดกินแน่
เออไม่ไปหาบ่
ยำไว้แต่เฮงเลย
มาแล้วเว้นนะมื้อเช้า
ไม่ได้เฮิงนะ
ว่ามาโชว์ทำ
หน้าที่ซื้ออันลูกสาวเราตำให้แม่กินนะนี่ซื้อให้แม่ตำชูกิน
ไปงับบักนิ้วหั่นแหละมาเลยเด้
เอาตามไม่แสบ
นะ
ไป
ไปพี่น้องไปจะหน่อย
เห็นเจ้าเลย
เอ้ยจะหน่อยวะปลีเนาะ
เอาเมียมาขายบักโมว่ะบัดมาบัดบ่อยเมียไปขาย
พอกันอีบัดกินปลีเนาะ
อ่า
เออ
อืม มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันตำมา
นี่พี่น้อง
เอาเห็นหน้ามันดีกว่า
หุ่ง อ้าวก็เห็นตำก้อนนี่ดิ
อยากจะมีเห็นหน้าเนาะ
อืม
ตำหงตอนเพลงพี่น้องมาเด้
ตำมะหุ่งตอนเที่ยงเด้อมาเด้อกินน้ำกันเด้อท่านผู้ชม
อ ว้ามันก็สุดยอดแล้วแหละนี่เนาะโหยมันก็กินพอบ่
อืมซื้อหมดนั่นแหละ
เมียนเม็ดเมียนเส้นมาหุ่งล่าสุดพี่น้องเอ้ย
อื ม มาเด้อตำมะหุ่งยั่วๆจ้า <laughs> แซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อ
ฮะ สดกินแต่เน็ต สดกินแต่เม็ดมากระทินได้ไหม ป้าพี่น้องเอ้ย
เอาลงเอาลง
เอาอันนั้นมาขลุ่นด้วยแม่
ขลุ่นเลยเลยเด้อ
เอาเสื้อทางกลางนี่ นี่เป็นแนวนี้น้ำแหละ นี่ <laughs> พอแล้วพอแล้วไปไปกินไปมันนี้กินทีละกินยังหน่อยปะ
กินอยู่ไหนเลยกินก็อยู่เนาะ
อืม
เอาเสื้อโอ้มีดผ้ามีดนะกระตุกนะ อุ้ย
เม็ดปะเม็น
พี่พี่เสื้อพี่เสื้อกระตุกง่ายพี่
เออเออ ไปน้องมากินไปกินนำกันเลยเนาะเอามา คุบตรงนี้ไม่ได้กินเนาะ โอ้ทางเม็ด
มากาทิน
ทางทางในทางอันนั้น
มามาเปลือคนไทยห้องมาเปลือน
มากระทิน
มากะทินนี่มาเปลือมีแมน
มิว มิวไม่เก็บใจเลย
มาเปลือแม่นะมัน คนไทยห้องมากะทินมาเปลือ
ได้แล้วไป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 ลุกลุก
ไปไป
ยางมาเลยยางมาเลย
กดบอก
ไป
ไปลุก รับประทานไปกิน
อืมไปไป
โอ้ยอุกแดนพวนย่านกล้องนี่เนาะ
แม่เอาโบ้งมาเลยเด้อ
ย่างยายย่าง
ใกล้ๆจะว่าว่าห้าโมง หกโมง
พกกับมันไข่มืออีเศร้านี่สึ
จะไปที่เหลือ จะไป
อืม น่ารับประทานมากเลย แม่เฒ่าก็กินส้มด้วยนะวันนี้
มันก็ พวกก็จะกินได้พอห้าขวบพอจะชินเลย
เอาสดมึงด้วยฮะ
มีสูตรนะมีสูตร
เอา บอนะสูตรกินอันไหนมานี่
บอปะ
ได้ไม่เยอะบ่
มีสูตรแล้วก็
พี่น้องพี่น้อง อื
เห็นมันกินตะมูสูตรกินในมั้ง
ม ได้เจอคารนะทางไหน
อ้าว
น
ก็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 
ี่ อบอันนั้นอบไปเลยแม่
เซ
อบหมู
เซปุดหนึ่งบ่
อบซีนโง่
ฮะ
อันนี้
เดี๋ยว
ส่งแม่ลูก
เขานั่นเซปุดหนึ่ง
อันนี้แม่อันนี้ลูก อันนี้แม่อันนี้ก็ลูก
กินกิน
กินกิน
น้ำมันครับ อ้าวไม่ตั้งของเสื้อหั่นบ่ ถึงมาเด้อท่านผู้ชม
บ่
กินตำมาหุ้ง
มาจากกรุงเทพแล้วก็มีหมาเนาะตะซี
น้ำกัน โอ้มันจะไปเลย
อืม
มันจะไปกรุงเทพผู้บัน
อืมมันเป็นไง
อืม มาพี่น้อง
บอกเข้มมันนะ
อืม
เขาบอกเข้มนะเขา
ไม่กิน
เขาบอกคิดยางไปแล้ว
เขากินจางแล้วนี่ เพื่อกินถุงลายอีตาเนี่ย
ท้ายคลิปมันนี่ก็กินข้าวอีกแล้วเนาะ
กินชิ้นมูอีตา
เอาไม่สบายพี่น้องเอ้ยอย่าไปสิเด้อกะ ท้ายอยู่เหินนี่แล้ว
ตาอิ่มชัน ไอเจ็บ
เออ
กินทีนี่นั่ง
เข้า
เนี่ยไม่ได้ของ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เมื่อไปเตะเรา
เบิร์ดนี่บรินวัด
ฮะ ส่งไปมา
มันจะดังว่าตาย
เออมันคือไปกินบ่
อืมพี่น้อง
มันยากแล้วแล้วเต็มห้อง
อืม ครับ
ไม่เป็นไร
ข้าวเหนียว
แซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อ
เบิ่งตัวเองบ่
มามามา
ห่อนนะ
อืมแบบ มามามาเหรอเปล่ามามามา
มีเสียงนม
ฮะ
มามามาเหรอมามามาเหรอ ภาษาผู้ไทยว่ามามามาว่ะ ภาษาลาวว่ามามามาแบบนี้นะ
ว่าคือกันเนาะแต่ว่าคนละสำเนียง
จะมากินมื้อ ตำหุง
กินสี่คนแต่ว่าคนหนึ่งเนี่ยงามโพดนะนะพี่น้อง
คุณเลยหันหลังเธอ
เพิ่นงามโพดเพิ่นมีกล้าเฮาก็
นะวันจะมานั่งใช่ไหมนะครับกล้อง
มันกล่องแตกนะแล้วจะไปนั่งแล้ว
ฮะ
นั่งไปนั่งอยู่ เขาย่างค่ะ
ขี้ไล่ วันขี้ไล่
แม่งมีไปเชื่อ
แต่เขามาบ้านนะ กินแกงไม่ กินแกงไม่เชียงตู้ผู้ชม
เชียงตู้
มันก็ทิ้งคุยพี่น้องเอ้ยอืม
ต้องมาเชียงตู้
อืม
อืม
มันก็ทิ้งผ่าน
มาอยู่ดูมุ้งแค่
อืม
กินข้าว
ว่าผู้เดียว
กินตำหุง
สองสามหลัง
กินป่ะ
ว่าผู้เดียวตาตัวมันดีผู้เดียว ดีเลย เจ้าจะนอนเจ้าจะรับนะอัดประตูนอนมาเมื่อ
ที่นอนเรือบอกเลย
ผู้เดียว
พ่อกับไปแม่กับไป
พ่อจะไปการ
โอ้ ย
นอนเอาเลยพอนอน
เออนอนอยู่พุ่น
อืม
หมอวิวด้วยจ้ะ
อยู่ไปเด่นทำมาอยู่เฮินจังมือ
ง่ายเลยนะ
กูคือ นี่ก็ไปก็ไปเช่าเนาะก็มาเขานี่มาแล้วก็ไปห้นเข้าแล้ว
อืม แต่บอก
เอากล่องแล้วเอากล่องแล้วพี่มาพี่มา
มันอ๋อมัน
ง่ายเลย
ไม่ได้กินนะ กินในที่กินในเจ้าหน่อยกับอันกระตกของพอดีแล้วไปกินมาเนี่ย
เมื่อวานนั้นนาลีนั่นยันตุ้ยให้ไม่กินข้าว
จะตายพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ กินข้าวท้องน้ำเถิดนะท่อง มันจะตายที่เมื่อคืน
กินข้าวก้อน ตายแต่ หน้ากระดูก ไม่กินไม่นั่งเลย
เพิ่นจะตายที่เมื่อคืนเลย
เมื่อคืนนี้สอกพี่น้องก็เป็นสอกแบบ
เพิ่นนั้นอดข้าวเมื่อวานกินข้าวเพชรตอนเช้าตอนเช้ามาเพิ่นกินเอ็มร้อย ข้าวไม่กิน อดกันตุ้ยโอ้ มื้อแรงมาไปกินเบียร์
ธรรมตู้
เพิ่นจะสอกไม่เมื่อวานเพิ่นสั่นเฮ้ยมือเพิ่นสั่นน่ะ
ตัวตายเป็นอร่อยตู้
แล้วเราก็ไปกินเอ็มร้อยคนอยากเลย อ้าวไม่เคยกิน
ฮะ
อ้าวไม่เคยกิน
นั่งกับแม่มา
แบบ
เฮ้ยนี่ไปซื้อหมูมาผ่าเร็ว
ได้เงินแม่คำ
ไปนั่งเงินกู แม่ว่ามือซื้อมาหมูลูกรักจ้ะ
มาซื้อหมูเร็วเด้อ
ต้องเลิกเงินเนาะ
ไป
เอามาไงอะ
ไปเรียนขี่รถจักรไปเรียนนั่นแหละเนาะ
เอามาไงเด้อ
ขี่รถจักรไปกินซื้อขนมเนาะ
บอกเออถ้ากูดูให้เรากิน
เนาะ ไปว่าไปล่ะ
ผู้
ไปว่าล่ะ
อืมคือว่า
โอ้ยเอาก็ไม่ได้
นี่จากโต๊ะก็คือมาจ้ะ
อืม ฮะ
มาซื้อหมูเร็วเด้อ
มือว่ะ
เอามาใหญ่เร็วเด้อ ตั้งแต่คนมายังไม่กินจังหมากนะไม่กินสักที
เป็นเนื้อ
อืม
เนื้อกิน
เมื่อกิน
แล้วก็ซื้อเอา
หอดแล้วสิพันเงิน
งาว่าอัน พันอยากกำลังกินงาว่า เจ้าจะกินบ่
หลักหลักแล้วก็กินแล้วกินไม่กินแล้วยาก
ไม่พูดไม่เห็นเนาะ พ่อก็ไม่ได้เป็นคนขี้ละ
เอากันนะถึงบอกนะถ้าไม่กินนะ
ยากแล้วแค่เนื้อกินแล้วก็ยาก
อืม
มีหลักกินเนาะ
เอาแบบปันถูกปันเนี่ยเขาว่า
เออ
ไปซื้อกินหมากสามสิบสี่สิบอยู่ตลาดนะอุตยาเขาเนาะบ่บุ หมากเศร้าพันก็มีสิบพันก็มี
หลักไปเลย
ไปซื้อมาซื้อหมูลูก
อ่ะ อันซื้อมาโมให้ป้าพุดน่ะ เออ
อืมกินน้ำบ่
น้อยใหญ่ได้
กินน้ำบ่เนี่ยเอาล่ะ
เออตำรวจก็เอาเลย เอาเลยเอาเลย
บอกใครใส่ท่านนะได้ร้านเจ้า
ได้
เอาเลยเอาลูกไป
เอาไป
รีบลงไปนั่น
ไปไปกินแล้วนี่เอ้ยจะพาขี่รถจักรไปซื้อขนมหันหันบิ้งเนาะ
ไปนมไปดินนั่นนั่นหรอวะ ดินสเลอร์
ไปอันนั้นเนาะไปเที่ยวอันไปขี่มาตะลุดน้องแมลงเนาะ
ไหนวะ
อยู่บุญที่สองไปบ่ไปพาไปไปขี่มาตะลุรุ่นวุ่น ไปบ่
หอดแล้วบ่มีสิชอน
ก็เริ่มบุญละ มือมือพาพี่น้องไปรอบุญอยู่ วันศาสตร์ก่อน ได้นี่เอานี่
ไปเอาไป
อืม
ไปเลยลูกไปเอาน้ำหมู
กินนั่นน่ะไปเอาหมูแล้วเด้ออยู่เฮือนเด้อ มาซื้อน้ำยาเด้อ
กระตุกง่ายมาเลย
เอาเลยไหม
ฮะ
ซื้อหมูในหน่วยหนึ่งวางสิเด้อ
ไปลูกไป
ซื้อให้ป้าพุดวางสิเด้อเด้อ
ซื้อให้ป้าพูดอะไรเด้อ
โอ้ เป็นเด้
เฮ็ดเด้
มีหมดรถตัง
นี่นะ
พี่น้ามาแนมกล้องพี่นะ มีตังค์ร้อยสิบพัน
จองเขากล้อง
แดงกินกินกับตำหุ่ง
กินส้มอันนี้นะอันนี้ก็กินข้าว
แม่อ้อแม่ แต่กินกับตำหุ่ง
อย่าเหลือกินนะเลย
ตำหุ่งจะแสบกว่าอาหาร
แต่อย่างน้อยป้าก็ได้กินตำหุ่งนี่
สุดเย็ด
ไปตักข้าวได้หน่อยเออตะกี้ ไปตักข้าวหลุดข้าวล่ออ้าวพวกมันตำหุ่งเขากินนี่ต้มไก่นี่
แต่ยังน้อย
ไม่แนมแล้วพี่แล้ว พวกหูสั่นเจอแล้วตำหุ่ง
ตำหุ่งนะมีแมนยาบ้าเนาะพี่น้องกินยำเลยก็แซ่บ แบบว่า บอแบบว่า
เดือดจานกินตำหุ่ง
ส่วนโตนี่นะข่อยนี่มักกินตำหุ่งกินยำเลยก็ได้กินยำเลยก็แซ่บเด็กเลิกดื่นๆเมื่อมาแต่เวทแปดโมงก็กิน
ตอนนี้จะมากเลย
หมักเนาะ
เรียกกันคืนนั้นเลย
บอกง่ายๆก็มักกินตำส้ม
กินคือเดียวต่ำไม่ยาก
เนี่ยแล้วมันมีเวลากินจ้ะ
เจ้านะ
บอกว่า ตอนนี้
กินผู้เดียว
เดือดการไปได้มา
แปดโมง
นอนแล้ว
แปดโมง ไม่นานแล้วเป็นมาห้าค่อยไม่นานเลย
เดือ
อันนี้กินตำยังไม่ได้โมง กินตลอดกับอีมวยแปดโมง
เดี๋ยวเดินทำมาหาเรา พวกเขาหัวคาดิ
เห็นเห็นคอมเมนต์หนึ่งท่าแบบ
เนี่ยก็ได้
อีแม่เสาแล้วบ่อันเจ็บมูเฮาเนาะบอก เอฟ ซี ได้ไหมแม่
ไข่แน่ หากยังไม่ลงให้พัก หากไข่แน่แล้ว ย่างได้ถูกได้แล้ว
เมื่อวานเราไปพังเข้มดูสรัน
ตัวก็
มันแบบเมื่อวานเมื่อคืนนี่นะ
ซื้อ
เมื่อวานเมื่อคืนเนี่ย
หามือนะสี่มือแล้ว
ไปพังเข้มดูสวรรค์เนาะ มอนัดซ้ำเธอไปเอายามาอื่นก็ไปพี่น้อง ไปแอมเด้อ ไปหน้าปะค่ะก็ถึงได้รถมือไปใต้คนแล้วไป รถจันนะ
กินป้ามันว่ะ อีเด้
ผักแม่จากมือ
เดี๋ยวพักห้าจะเงินแล้วเรา
ตักเครื่องนึง
เอ้ยเต้ไม่ผักจักมือ หาเงินกู้มือ
ลงไปเว้ย
อู้ขึ้นไปเลย ไม่ได้
ไปไม่ได้
มาว่าแถว
เก็บเอาเลย
สำหรับคลิปนี้เราจะปิดไว้สำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้มากินตำส้มตอน
กินหมูนี่เด้เรือซื้อ
ตอนเพลเนาะ ซุ่มแซวตำส้มมองง่ายๆพี่น้องคลิปนี้
แล้วถือถือถือ
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราจะได้อำลาพาจากทุกคนไว้สำนี้เนาะ
แม่น
นั่นเลยก็พาทุกคน กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่ง
ดกเนาะ
เพื่อเป็นกำลังกำลังใจให้ในเด้อสบายดี บ๊ายบาย
มาแล้วมาแล้ว